ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาหนึ่งในชายฉกรรจ์ ยี่สิบ คนค่ะที่บุกปล้นของกลางยาบ้า สองหมื่น เม็ดพร้อมกับยึดรถยนต์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ปืนของชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลารวม หก กระบอกขณะเดียวกันนะคะก็เตรียมออกหมายจับเพิ่มอีก ห้า คนค่ะล่าสุดวันนี้มีการนำตัวผู้ต้องหายาเสพติดนั้นไปฝากขังและเตรียมตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวว่ามีพิรุธหรือไม่ด้วยค่ะ นายธนกรสุวรรณชนะผู้ต้องหาที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาจับกุมได้พร้อมกับยาบ้า สองหมื่น เม็ดก่อนจะพาไปขยายผลล่อซื้อถูกนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาในข้อหาค้ายาเสพติด ขณะเดียวกันมีการจับกุมนายเสริมศักดิ์ศรีสุวรรณหนึ่งในชายฉกรรจ์ที่ก่อเหตุและเตรียมขยายผลออกหมายจับเพิ่มอีก ห้า คนโดยทั้งหมดจะถูกแจ้งข้อหารวม เจ็ด ข้อหาค่ะเช่นปล้นทรัพย์โดยมีหรือใช้อาวุธปืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุม เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็เกิดขึ้นเมื่อคืนของวันที่ สิบแปด ตุลาคมชายฉกรรจ์แก๊งค้ายาเสพติด ยี่สิบ คนค่ะก็ได้นำรถยนต์ สี่ คันพร้อมกับปืนพกสั้น สิบเก้า กระบอกปืน เอ็ม สิบหก อีก หนึ่ง กระบอกปิดล้อมเพื่อที่จะปล้นยาบ้าจำนวน สองหมื่น เม็ดแล้วก็ปล้นปืนพกสั้นของเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลารวม ห้า กระบอกขณะที่ควบคุมตัวนายธนกรชาวจังหวัดเชียงรายที่บุกจับได้พร้อมกับยาบ้า สองหมื่น เม็ดก่อนหน้านี้ไปเจรจาล่อซื้อไอซ์จำนวน แปด กิโลกรัมจากนายดำชาวจังหวัดสตูลซึ่งก็มีการนัดหมายส่งมอบการบริเวณทางเข้าบ้านนิคมร่วมพัฒนาหมู่ สิบเอ็ด ตำบลแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลาค่ะ ด้านชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าก็อยู่ระหว่างการประสานขอตรวจสอบเส้นทางบัญชีของปลัดหัวหน้าชุดและอสรวม หก คน และนายธนกรผู้ต้องหาว่ามีข้อพิรุธหรือไม่ แม้ว่าเมื่อวานนี้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าในส่วนของฝ่ายปกครองจะสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะแต่ยืนยันว่าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาชุดนี้ซึ่งตัวเองเป็นคนแต่งตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนที่มารับตำแหน่งมีผลงานการจับกุมยาเสพติดมาตลอดแล้วก็ทุ่มเทการทำงานอย่างเต็มที่ไม่เคยได้รับการร้องเรียนจากการปฏิบัติหน้าที่ในทางลบค่ะ